ห้า สี่ สาม สอง สวัสดี เออ คือว่าทุกคนเมื่อกี้กะจะเล่นมุกหัวโขกไม้แล้วเจ็บหัวแต่ว่าปรากฏว่าไม้จะพังแทนนะ เอาเป็นว่าเราไม่เล่นดีกว่า <laughs> แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว reaction เพลงอะไรหรอนะ นั่นน่ะสิ เฮ้ เอาล่ะ วันนี้เราก็จะมา reaction เพลงที่ทุกคนขอกันมาเยอะแยะเลยนะ ใครรู้ตัวว่าขอยกมือขึ้น เอาล่ะ เอาล่ะ อะไรเยอะแยะวะ <laughs> มา เราจะมาดูกันว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไร เพลงนั้นก็คือเพลงรองช้ำของ DTK Boy Band มา เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพลงเพลงนี้แต่เรารู้ว่ามีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะมาฟังและดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็มาดูพร้อมกันได้เลยนะ ไป เริ่มได้
ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน
เฮ้ย เฮ้ย เสียงเปลี่ยนเสียงโตนี่
ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน
นั่นไงกวาดพื้นอยู่ เฮ้ย เฮียโน้ต
ทำไมถึงไม่พอดีกัน
พ่อ
โอ้ Oh yeah
อ้าว
Oh yeah
เขามัน safe zone แต่ผมมัน sad zone บอกว่าเราคบกันแต่เหมือนผมอยู่ alone ใจผมอยู่กับคุณ
เย้
อาใจคุณอยู่กับใคร บอกจะเลิกกันมันเคาะกะลาให้หมาดีใจ
อ่ะ อ่ะ เออ
อยู่กันสองคน คุณก็แสนดี พอเวลาที่เข้ามา ผมก็สัมภเวสีวกวนปะปนสับสนทุกทนไร้ตัวตนยังกับผมไม่ใช่คน
เย้โอ้ยสับปะรด
เป็นคนสำคัญเวลาเขามีปัญหามึงไม่ใช่ที่หนึ่งแต่มึงคือที่ปรึกษา
สุดยอด เฮ้ย
ยามเขาดีกันมึงก็ไม่ต่างจากหมา รอแฟนเขาหลับเขาถึงจะโทรมาหาเหมือนเป็นขอทานขอเศษเวลานั้นมันไม่ใช่ความรักมันคือความเวทนา
หุย เจ็บเจ็บ เจ็บไหม
คนที่มาทีหลังแล้วมันไม่ดังกว่า
โห ทุกดอก
คนที่มาทีหลังเขาเรียกว่าพังกว่า
เฮี้ยนมาก
มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันเป็นความจันไรของโชคชะตา
พังกว่าด้วย
เป็นรองมันช้ำที่เดิมซ้ำๆโดนเหยียบโดนย่ำอยู่ส้นบาทา
ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน
โอ้
ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน
เพราะอะ จะเพราะหรือจะฮาดีวะ
ทำไมถึงไม่พอดีกัน
เอาตัง
โอ้
วิ่ง คุ้นๆนะ โอ้ยถุงแป้ง คุ้นๆนะเนี่ย
แล้วเป็นว่านางเอ้ยอุกอังไห้แม่นมาเหลือใจหลายมือน้องมีไผ
อุ้ย
ก็ได้แต่จอบก็ได้แต่แนมแซมแลมสายตาบอกลาเว้าบ่ฮักบ่แพงบ่ได้ว่าตัวกันปานมาเฮ็ดได้จังใด
เฮ้ย รับหมอลำ
แสบเสียดายที่คนผู้ให้คืออ้ายได้แค่ฝันอ่อนซ้อนแต่เพิ่นผู้เคียงไกลมองได้คักมองได้ไกล คือสิได้ โอ้
สุดยอด แรปอีสาน
ไม่มีใครไม่รู้
โคตรลงตัว
ฉันอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้
ลง น่ากลัว อุ้ยมุมนี้เท่อะ
ทำไมถึงไม่พอดีกัน โอ้ yeah yeah yeah
อะไรกันครับอะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน
เฮ้ย เครื่องจะ <laughs> อาจารย์เลนุ่น
ทำไมถึงไม่พอดีกัน
มีเครื่องจับวิญญาณด้วย อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตลกอะ โหนี่คือรายชื่อนักแสดง ทุกคนคือโหฟังไม่ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีระหว่างเนื้อเพลงเนื้อร้องคำนอง เอ็ม วี ทุกอย่างดีหมดเลยอะดีมากอะเพลงเศร้าอะ beat cool ๆแต่ว่า เอ็ม วี ตลก อะไรวะตอนนี้งงสับสนกับประสาทสัมผัสของตัวเองมากวันนี้ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ย จูนแป๊บ คือโอ้ยแขนเสื้อติด จะบอกว่าเพลงโคตรเพราะอ่ะ เอาพูดถึงเพลงก่อนนะว่าโคตรเพราะและทั้งสามคนคือลงตัวมากๆเลยค่ะสามคนคือลงตัวมากเสียงพี่สิงโตคือดีมากอะแล้วลูกขยี้เยอะมากเสียงขยี้อารมณ์แบบว่าสุดมากอะฟางชอบท่อนเฮียโน้ตมากเลยนะเขาร้องแบบว่านั่นนั่นนั่นคือนั่นคือไม่ใช่คำพูดสวยหรูทั่วไปอย่างที่เราเคยได้ยินกันอะคือคำคือเรื่องจริงอะคือเรื่องจริงของความรักแต่ละดอกคือโดนมากทุกท่อนเลยนะทุกท่อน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 มันคือสัจธรรมชีวิตที่แท้จริงอะที่เฮียโน้ตบอกอะคนมาทีหลังดังกว่ามันไม่ใช่นะคนมาทีหลังคือพังกว่านี่คือคำคำพูดจริงๆอะคนมาทีหลังคือพังกว่าบางทีคนที่มาทีแรกก็คือดีแล้วอะไรเงี้ยเรามาทีหลังเราจะไปแย่งเขามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วแบบว่ามาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันคือความจัญไรของโชคชะตาอันนี้คือสุดมากอะสุดมากมีใครเคยคิดปะฟางชอบมากเลยอะแต่ละคำคือไม่เคยได้ยินมาจากที่ไหนแล้วก็เอามาแต่งเป็นเพลงแรปที่ที่มันเข้าคำอะเข้าคำลงคำได้สุดยอดเลยอะและยิ่งท่อนที่พี่ก้องห้วยไร่ร้องร้องแล้วก็รำไปด้วยอะอันนั้นเรารู้สึกขนลุกมากเลยอะเท่ด้วยแล้วก็เป็นแรปผสมอีสานอะแรปแรปลูกทุ่งอะเอ้ยแรปหมอลำอะแรปอะไรวะต้องเรียกว่าไงแรปหมอลำเหรอแต่ว่าเป็นแรปแบบช้าๆเศร้าๆอะเฮ้ยดีมากอะ เอ็ม วี ก็คือดีมาก เอ็ม วี อะฟังชอบตลกตลกร้ายมากอะล้อเลียนล้อเลียนทุกคนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ซึ่งฟางจะไปขอเอ่ยว่าเป็นใครทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันใน เอ็ม วี แล้วนะว่าใครเป็นใครบ้างซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่ามีหลายคนมากแต่เมื่อกี้นี้ฟางก็พลาดไปหลายคนเหมือนกันอะเพราะว่าฟัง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 เพลงอะฟังเนื้อร้องแล้วเพราะแบบกำลังอินกับเนื้อร้องด้วยกับ เอ็ม วี ที่ตลกด้วยโอ้โหสับสนไปหมดแล้วตอนเนี้ยตอนนี้ก็ยังสับสนไม่เลิกนะแต่ขอบอกความรู้สึกก่อนเลยว่าชอบมากๆดีมากๆเพราะมากๆ เอ็ม วี ก็ดีมากๆเลยไม่ได้อวยนะพูดจริงจากความรู้สึกเลยรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยคือการแต่งเพลงแบบแบบ create อะแบบใช้ใช้หัวสมองใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ใช้ใช้อะไรอะเออนั่นแหละฟังรู้สึกว่านี่คือความเก่งกาจของหลายๆคนของเฮียโน้ตของคนแต่งเพลงจะพูดว่าไงดีอะเป็นความเก่งแบบเหนือชั้นอะเหนือชั้นขึ้นไปอะเนี่ยแหละสิ่งที่ฟังต้องการจะบอกคือเพลงนี้มีครบทุกอย่างเลยทั้งความเศร้าความตลกความสอนอะไรอะเยอะอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฟังจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นี้นะถ้าใครยังไม่ได้ฟังหรือว่าดูเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนี้และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะงองแงงงองแงงงองแงงมีใครดูมาถึงตอนนี้ไหมเนี่ยอย่าลืมเข้ามาพูดคุยความรู้สึกกันด้วยนะขอเพลงกันได้แต่ว่าคุยกันด้วยเข้าใจไหมเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า